ต้นปลายก็คลี่คลายเข้ามาสู่ในภาวะของโลกมนุษย์และจิตใจใจสะอาดบริสุทธิ์คนเคยไหนเคยไปทำที่ไหนก็ไปทำที่นั่นก็ไปช่วยที่นั่นตลอดเวลาก็เริ่มต้นเข้ามาคนเก่าเล่าสมัยหมู่เกี้ยว มีความหมายมากก็เริ่มเข้ามาวัดเป็นต้นเริ่มต้นด้วยนายทองช้อยชโลธรนายสมเจตวัฒนศิลป์พลตรีวสันต์พนิช ก็สามสนิทมิตรสหายก็รวมใจกันอนุโมทนาอุโบสถก็ได้เสร็จภายในปีสิบหกวัน ดังที่กล่าวแล้วเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนั้นแล้วสายสัมพันธ์ของญาติพี่น้องทั้งหลายดังที่กล่าวไว้แล้วก็จะมาร่วมกันอนุโมทนาสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้กล่าวว่าพระคุณอาจารย์ของท่านจะมาประทับอยู่ในโรงโบสถโดยญาติเอามาจะเป็นญาติของใครมิได้ทราบเพียงแต่กล่าวว่าญาติเอามาญาติของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านกล่าวไว้ชัดแล้วก็ได้ความหมายเต็มไปด้วยเหตุผลข้อเท็จจริงดังที่กล่าวมาแล้วทุกประการนอกเหนือจากนั้นยังมีญาติพี่น้องทั้งหลายมาร่วมกันสนับสนุน คือโลกมนุษย์นี้อยู่ด้วยจิตใจใจสะอาดด้วยเมตตาอารีกันมาตั้งหลายอดีตชาติแล้วจึงจะมาช่วยกันสนับสนุนทำให้วัดของเราเกิดหอประชุมขึ้นมาหลังจากเวลาการที่จะมาที่ผ่านพ้นไปแล้วในวันนั้นกฎแห่งกรรมมาถึงที่จะมาจะร่วมตายร่วมกันกับนาวาตรีวาดแก้วในวันที่สิบสี่ตุลาเที่ยงสี่สิบห้าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดในวันนั้นอย่างแน่นอนเราหมดเวลาไปแล้วเราจะต้องจากโลกมนุษย์ไปดังที่กล่าวแล้วแต่พระพุทธเจ้าหลวงกล่าวไว้ ว่า จะต้องใช้หนี้มนุษย์ จะต้องแสนจะสุดซึ้ง ในหลักบันทึกไว้จะต้องมีหอประชุมเอ๊ะเราจะต้องตายเสียก่อนแล้วก่อนที่จะมีหอประชุมแต่แล้วก็ฟื้นคืนเข้ามาได้แต่นาวาตรีว่าเกศแก้วท่านจะต้องเดินทางไปคอยข้างหน้า บอกอาตมาว่าหลวงพ่อผมไปคอยข้างหน้านะหลวงพ่อไปทีหลังก็ไม่เป็นไรเพื่ออนุโมทนาสาธุการอีกด้วยความซาบซึ้งใจนี่คนเราก็ต้องไปกันก็ไปรอกันข้างหน้าตรงนั้นแต่เราไปไม่พร้อมกันก็เราต้องมาใช้หนี้กันอย่างนี้สร้างหอประชุมขึ้นมาก็มีทหารตลอดกระทั่งครูบาอาจารย์ข้าราชการทุกทิศสาตลอดกระทั่งนักศึกษาโดยที่พระพุทธเจ้าหลวงได้กล่าวแล้ว ท่านบอกไว้ชัดก็ตรงตามเหตุผลต้นปลายนั้นที่กล่าวมาทุกประการรวมก็อุปถัมภ์บำรุงร่วมกันถือสำคัญเป็นการสดุดีข้อคิดในชีวิตของเหตุผลที่ท่านต้องมาสร้างกุศลที่นี่เพราะวัดนี้แปดร้อยปีให้หลังยังมีหลักสำคัญอยู่ในตู้พระไตรปิฎกพศสองพัน สอง สองพันส สองร้อยหนึ่งก็มี สองพันสามร้อยสิบ ก็มีพศสองพันหนึ่งร้อยแปด ก็มี มีหลายตู้ด้วยกันตลอดกระทั่งทรัพย์สมบัติ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ยังมีอยู่ปรากฏชัดในตู้นั้น นอกเหนือจากนั้นยังมีทรัพย์สมบัติคือลายอักษรของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพนรัตน์วัดปากแก้วที่จารึกลานทองคำถวายพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เรียกว่าถวายพระพรชัยมงคลได้แก่พาหุงมหากา มีความหมายมากขอให้ญาติทั้งหลายเอาไปลูกหลานสวดพาหุงมหากาสวดชัยมงคลคาถาเรียนหนังสือสำเร็จและสอบเข้างานก็สำเร็จแต่ปัญหามีอยู่ว่าไม่สนใจที่จะสวดไม่สนใจที่จะดำเนินงานเลยกิจกรรมนั้นก็เสียหายทำอะไรไม่สำเร็จคนที่จะมีความสำเร็จในชีวิตน่ะต้องมีพรสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละอยู่ในตัวตนอยู่ในบุคคลที่สร้างกุศลได้รับพรจากผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่มีหลายประเภทด้วยกัน ผู้ใหญ่